โรงเรียนวัดบ้านหนอง ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา chainat model โรงเรียนวัดบ้านหนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลตลุก อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท บริหารงานโดย นางสาวธิดารัตน์ คำบุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหนอง มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวัดบ้านหนอง จะพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต สังคมเป็นสุข ปลอดภัย ชุมชนร่วมใจพัฒนา โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านหนอง ให้บรรลุตามเป้าหมายของ chainat model คือ เด็กชัยนาทฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต สรุปได้ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง นักเรียนคุณภาพ ครูโรงเรียนวัดบ้านหนอง ได้ร่วมกันจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน พัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการนำวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มาสอนลายสานให้ครู และนักเรียนสร้างสรรค์ลวดลายเป็นที่ใส่แก้วน้ำเยติ ภายใต้ชื่อจักสานบ้านหนอง สร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย และมีมารยาทงาม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ไหว้สวย ยิ้มใส ทักทายกัน ตลอดจนการมีน้ำใจที่ดี มีความรับผิดชอบ และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่สอง ครูคุณภาพ โรงเรียนวัดบ้านหนอง มุ่งเน้นให้ครูได้พัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ด้วยการอบรม การศึกษาต่อ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามกระบวนการ Active Learning เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน และการบริหารจัดการชั้นเรียนให้มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพนักเรียน จัดทำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดบรรยากาศชั้นเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย อากาศถ่ายเทได้สะดวก แสงสว่างเพียงพอ และปลอดภัย มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันพัฒนาการศึกษา ด้านที่สาม ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีผู้บริหารโรงเรียนที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย บริหารงานภายใต้รูปแบบ ดับเบิลยู บี เอ็น Model เป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครู พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ด้วยการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการจัดการศึกษา เสริมสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และมีจิตสำนึกความรับผิดชอบในการบริหารสถานศึกษา เอาใจใส่ ดูแล ช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวมอย่างสม่ำเสมอ ทุ่มเท เสียสละ จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ด้านที่สี่ โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีการพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม ร่มรื่น และปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการแก่ชุมชน นำไปสู่การเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนาให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ และมีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม งานอาชีพ และสุขภาพอนามัย โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ได้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงและพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับทอง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขนาดกลาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทบริษัทสร้างการดี ในกิจกรรมโรงเรียนสุจริต เกียรติบัตรผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ จากผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา chainat model ของโรงเรียนวัดบ้านหนอง ทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านนักเรียนคุณภาพ ด้านครูคุณภาพ ด้านผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ และด้านโรงเรียนคุณภาพ มีผลการประเมินตามตัวชี้วัด ตามองค์ประกอบในทุกๆด้าน ระดับดีขึ้นไป และมีระดับคุณภาพ สี่ ทุกรายการประเมิน โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด ให้บรรลุตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป